เวสนะมันเล่นนะ
คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู เอาห่างไปนอตดิเอาห่างไปนอตดิห่างไปนอตคิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู เรา คิว ดับเบิลยู เรา
คอเลอร์มันลงมันลงไปข้างล่างแล้วต้อง
เออ คิว ดับเบิลยู เรา คิว ดับเบิลยู เราเดินมาเดินมาเดินมา คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู เออ คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิล
ไฮกาวเวส
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู ฮัลโหล คิว ดับเบิลยู เรา คิว ดับเบิลยู เราค่อยๆ คิว ดับเบิลยู มาค่อยๆ คิว ดับเบิลยู มาค่อยๆมาค่อยๆ คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู รอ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  คิว ดับเบิลยู เรา คิว ดับเบิลยู เรา คิว ดับเบิลยู เรารอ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  คิว ดับเบิลยู รอรอ
รองเท้าผีอยู่เวล่างเนิน
รอรอมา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  คิว ดับเบิลยู ไปเรื่อย
รอเขารู้ตรงนี้จะรอเขารู้
กลับกลับเออกลับกลับมายิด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  คิว ดับเบิลยู เรา คิว ดับเบิลยู เรา คิว ดับเบิลยู เราเออ คิว ดับเบิลยู เรา คิว ดับเบิลยู เราฮัลโหลรับรับหน้าหน่อยหมายถึงคิวฮิวหน้าหน่อยฮิวหน้าหน่อยแล้ว คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู เรื่อย คิว ดับเบิลยู เออ
มาแล้วนะมาแล้วนะ
รอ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 โอเค
มันอยู่โลกาว
เออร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 อ
โลกาวตรงหิน
เออค่อยๆเดินมาค่อยเดินมาค่อยเดินมาเดินมาเดินมาแล้วแล้วโฮโฮไฮกาวไว้โฮไฮกาวไว้โฮไฮกาวไว้แล้ว คิว ดับเบิลยู เรา
อยู่หน้าตัวหนุ่ยเลย
เออ คิว ดับเบิลยู เรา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 ฮัลโหล คิว ดับเบิลยู อ่ะเอา คิว ดับเบิลยู ให้แม่งให้ตาย คิว ดับเบิลยู อะไรโฮไว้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 ฮิวฮิวเพื่อนข้างหน้าหน่อยฮิวเพื่อนข้างหน้าหน่อยฮิวเพื่อนข้างหน้าหน่อยสวยสวยสวยรอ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 ไว้รอไว้เออเออ คิว ดับเบิลยู ไป คิว ดับเบิลยู ไปใครเกตก่อนแพ้กูบอกเลยรอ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  คิว ดับเบิลยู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  โฮไว้เราโฮไฮกาวไฮกาวเราได้เปรียบไฮกาวเราได้เปรียบไฮกาวเราได้เปรียบฮัลโหลฮัลโหลรอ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 เรากดยาดีๆนะเรากดยาดีโฮไว้โฮไว้ คิว ดับเบิลยู อ่ะ คิว ดับเบิลยู รอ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  คิว ดับเบิลยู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  รอรอ
รองเท้าพี่อยู่เซเวส
เออเออมันลุกมันลุกอยู่ถอยถอยถอยยิดถอยน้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 อยยิดมาถอยน้อยยิดมาแล้ว คิว ดับเบิลยู ถอยน้อยยิดมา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 เรื่อยถอยน้อยยิดมาเรื่อยเรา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 โอเคกูเก็บทเวททเวทที่ห้าสี่สามสองรีบรีบรีบตรงรถตรงรถตรงรถสวยแล้วเหยียบแล้วเหยียบมันเหยียบมันเหยียบมัน คิว ดับเบิลยู
รองเท้าผิดเข้ารองเท้าผิดเข้าผิดเวสรองเท้าผิดเขาจากเวสรองเท้าผิดเขาจากเวส
สเปซสเปซสเปซหน่อย
นี่ต้นหนุ่ยอยู่ที่ไหน
สเปซหน่อยสเปซหน่อย
ต้นหนุ่ยรีโวลูชั่น
สเปซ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 ดูมงกุฎผมอีกสิบวิอีกสิบวิสิบวิดูมงกุฎดูมงกุฎดูมงกุฎดูดูรอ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 มูมูมูมามูมามูมาสเวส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 มาสเวสสเวสห้าสี่สามสองหนึ่งสเวสตรงผมตรงผมตรงผมสวยสวยสวยแล้วกลับมายิดกลับมายิดกลับมายิด
รีโวลูชั่นอยู่ฝั่งใครรีโวลูชั่นฝั่งใคร
กลับมายิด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 
ฝั่งมันฝั่งมันเด็กเข้ามัน
กลับมายิด
รีโวลูชั่นอยู่เซาเวสนะต้อง
กลับมายิดกลับมายิดโอ้โหตรงผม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 สเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซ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 หน่อย คิว ดับเบิลยู แล้วสเปซสเปซสเปซเป็นวงกว้างหน่อยสเปซเป็นวงกว้างหน่อยเออสเปซกว้างหน่อยเออสเปซกว้างหน่อยสเปซกว้างหน่อยสเปซกว้างหน่อยฮัลโหลเดินมาสเวสสเวสสเวสเดฟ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 สเวสห้าสี่สามสองหนึ่งสเวสข้างกำแพงสเวสข้างกำแพงข้างกำแพงถอยถอยแล้วถอยมากสวยสวยกลับมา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 โฮกลับมาโฮยิดกลับมาโฮยิดไข่นอยิดไข่นอยิดโอ้โหไม่ต้องลงไม่ต้องลงให้ไม่ต้องโลกาว คิว ดับเบิลยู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  สเปซหน่อยสเปซสเปซ คิว ดับเบิลยู สเปซ คิว ดับเบิลยู สเปซสเปซเดินมาเดินมาเดินมาสเวสเดินสเปซเดินมาสเวสสเปซใบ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 ผมอีกห้าวิอีกห้าวิอีกห้าวิรอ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 ผมจะเคาน์เตอร์นะผมรอผมเคาน์เตอร์อีกห้าวิอีกห้าวิรอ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 ดูดีดีรอดูดีรอดูดีรอรอเดินมาสเวสเดินมาสเวสเดินมาสเวสสเวสสเวสมาสเวสมา
อู้ยหนุ่ยหลังตายเยอะ
เออดูมงกุฎดูมงกุฎมาดูมงกุฎ คิว ดับเบิลยู สเวสรับรอสเวสห้าสี่สามสองหนึ่งสเวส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  สวยพุทมัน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 หาสกาดี้ดิหาสกาดี้ดิสกาดี้อยู่ไหนช็อตมันอ่ะฮัลโหลฮัลโหล
รถมันจะรถมันจะตกแล้วรถมันจะตกแล้ว
เอาสกาดี้อ่ะช็อตมันหาสกาดี้ นี่ตรงตรงนี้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 ตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางตรงผมตรงผมตรงผมตรงปิงตรงปิงตรงเสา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 สกาดี้สกาดี้ คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู สกาดี้ตามสกาดี้รอรับนะรอรับนะรอรับนะมันมีเกตอยู่นะมันมีเกตนะนอดีนะนอดี ลุกลุกเราเราเรารับนะรอรับนะนอดีมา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 สกาดี้อยู่ไหนวะกูหาไม่เจอแล้ววะ ฮัลโหล
มีโซนมาเสริมมีโซนมาเสริมไอ้เวอร์มินเวอร์มินมาเสริมเวอร์มิน
รอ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 เดินมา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 ลงมาเสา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 เออลงมา regroup ด้วยผม regroup ด้วยผมมาเสา west มาเสา west เสา
มันอ้อม
west มา move เสา west มา move เสา west มา
เอา west ไป
เสา west มาเสา west มาเสา west มาเสา west ไปเรื่อยเสา west มา ขัดไว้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 รอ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  ห้าสี่สามสองหนึ่งฟูเดฟด้วยฟูเดฟด้วยฟูเดฟด้วยแล้วแล้วกลับมานอดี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 กลับมานกลับมานอดีกลับมานอดีกลับมานอดี
นอตอีทนอตอีทนอตอีท
นอดีกลับมานอดีกดยากดยาขึ้นเนินมากดมานอดีนอดีมา นอดีมานอดีมาแล้วสเปซสเปซไฮกาวเหมือนเดิมที่เดิมที่เดิมอ่ะที่เดิมที่เดิมบีบี้บีบี้ช่วยผมหน่อย
มันมีตี้บีมสองตี้นะ
โอ้ ดับเบิล บีบีมันมันมายัดผมที่ว่าที่เอ็ดที่เอ็ดใครมานอดีนอดีมา นอดีเหยียบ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 มานอดีเห็นเห็นเห็นคิงจัดไหมคิงจัดไหมคิงจัดไหมนอดีนอดีนอดีคิงจัดในห้าสี่สามสองหนึ่งคิงจัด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  สวยแล้วสเปซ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 หน่อยสเปซหน่อยสเปซให้เราโหยกาวตรงนี้แหละโหยกาวไว้
ที่พออยู่ north west เหมือนกันที่พออยู่ north west ที่พออยู่ north west โล
สเปซสเปซกลับมา south west กลับมา south west โหไว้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 โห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  south west มาโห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 ไว้โหไว้โหไว้เดินมา east เดินมา east เออมา east ตรงคิงจัดอะคิงจัดอีกห้าวิอีกห้าวิดูตรงผมดูตรงผมนะตรงผมนะผมได้ห้าสี่สามสองหนึ่งตรงเสาตรงเสาตรงเสาข้างกำแพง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 กดยาด้วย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 ฮัลโหลแล้วสเปซมันใช้สเปซน้ำมันสเปซน้ำมันสเปซน้ำมันสเปซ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 ฮัลโหล
แดงบนเขียวแดงบนเขียว
เออขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมานออีทขายนออีทมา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 ขายนออีทนออีทหน้าประตูนออีทหน้าประตู
คิงจัดอยู่หน้าวาร์ป
นออีทนออีท